สวัสดีครับ lunc Thailand ห้อยทากตัวน้อยเจอกันอีกแล้วครับ คลิปนี้ถูกสร้างขึ้นมาไม่มีเจตนาชักชวนหรือเชิญชวนให้ลงทุนแต่อย่างใดการลงทุนมีความเสี่ยงทุกท่านต้องยอมรับความเสี่ยงด้วยตนเอง เพราะเงินทุกบาททุกสตางค์เป็นเงินของท่าน ไม่ใช่เงินของผม และจงอย่าเชื่อผม เพราะผมเป็นคนที่พูดเชื่อถือไม่ได้ทุกคำพูดที่พูดในคลิป ไม่สามารถนำไปเป็นบรรทัดฐานประกอบการตัดสินใจลงทุนได้แต่อย่างใด เพราะผมเป็นคนที่พูดเชื่อถือไม่ได้ สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆ lunc นะครับ ก็วันนี้ผมนั่งอยู่หน้าคอม ประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับ นึกเรื่องที่จะเอา มาคุยกับพี่ๆเพื่อนๆไม่ออก ไม่ออกจริงๆนะครับ เพราะว่า ด้วยราคาเหรียญ lunc ในวันนี้นะในวันนี้ช่วงหลังหลังบ่ายมาเนี่ยนะครับ ซึ่ง ไม่กระดีด่าแล้วก็ไม่โลดโผนนะครับทำให้ ทำให้เล่นไม่ได้อีกแล้วนะมันก็เลยกลายเป็น ไม่มีเรื่องอะไรจะแบบ ไม่ทำให้หัวใจตื่นเต้นอ่ะนะไม่ทำให้หัวใจตื่นเต้นครับ แต่นะครับ อ่า กราฟเนี่ยกราฟ มันมันไม่ชวนเล่นนะครับถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันมันหวือหวานะมันหวือหวา มันน่าซื้อน่าขายน่าซื้อน่าขายใช่ไหมครับ อ่าผมไม่รู้ว่าผมทำคลิปแนวเชิงลบ ทำร้ายจิตใจหรือผมทำแนวพูดความเป็นจริงนะครับ อันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะครับเพราะว่าผมเองอ่ะผมพูดตามที่ใจผมคิด นะครับ สิ่งที่ตาผมเห็นและสิ่งที่ผมปฏิบัตินะครับ ผมไม่รู้ว่าการที่เราจะทำ คลิปเพื่อกาวเหรียญเนี่ย ยังไงนะครับผมก็ไม่รู้กันว่าความรู้สึกผมเนี่ยคือการกล่าว หรือว่า เราหวังจะทำกำไรนะครับจากระยะสั้นระยะยาวนะครับ แล้วแต่จะวางแผนนะ แต่ ความรู้สึกผมนะว่า เหรียญ lunc นะตอนนี้มันมันมีอะไรที่แปลกๆนะครับมันแปลกๆและมันแปลกเกือบเกือบจะทุกเหรียญนะครับอย่างเช่น บี ที ซี นะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ย ในการที่เหรียญเนี่ยราคาร่วงหล่นเนี่ยขนาดนี้นะครับ แล้วกลับแบบนิ่ง ไม่ยอมขึ้นนะครับพูดเลยว่านิ่งไม่ยอมขึ้นแล้วเมื่อขึ้นอ่ะ ทำไมขึ้นถึงปุ๊บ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 แล้วหยุด นะครับ มัน มันไม่ใช่อาการปกติของเหรียญนะที่ผมเคยเห็นนะ คืออ่าอาการปกตินะครับมันคือแบบ มันอยู่ราคาแบบฐานฐานอย่างเงี้ยไม่นานเท่าไหร่นะครับมันมันก็จะมีการขยับขึ้นหรือขยับลงไปแต่อันเนี้ยคือปรับฐานมาปุ๊บ ก็จะไม่ลงนะก็จะอึน อะไรเงี้ยนะครับ แต่พอได้ขึ้นนะครับขึ้นไปแบบ มันไม่ใช่อ่ะนะครับเนี่ยอย่าง นะครับเนี่ยอย่างล่าสุดอย่างเงี้ยเนี่ยนะครับ เนี่ยอย่างเมื่อล่าสุดเนี่ยเมื่อวานเนี่ยเมื่อคืนนะครับขึ้นวาน ขึ้นไปแตะที่เก้าแสนใช่ไหมครับ เพราะว่าใครหลายคนก็น่าจะทันเห็น แต่พอวันนี้ครับ ร่วงครับ และ แปลกๆนะครับมันแปลกผมมองเลยว่าตอนนี้ราคาเหรียญมันแปลกๆเหมือนมันรออะไรสักอย่างนะครับมันรออะไรสักอย่าง ว่า พร้อมที่จะไปอ่ะคือเหรียญมันเหมือนพร้อมที่จะไปแต่เพียงแค่รอเวลาสักอย่างนะครับ ยิ่งนับวันผมยิ่งมั่นใจนะผมความรู้สึกผมนะผมผมยิ่งมั่นใจว่า รออะไรสักอย่าง นะ ถามว่าตายไหมไม่ตาย แอล ยู เอ็น ซี ไม่ตายนะครับไม่ตาย ถ้าตายตายแล้วนะครับถ้าตายตายแล้วนะครับ และพูดอีกอย่างหนึ่งนะครับว่าเหรียญที่ราคาต่ำกว่าครึ่งสตางค์นะครับ ยังสามารถอยู่บนกระดานเทรดได้เกือบทั่วโลกอะนะครับ ได้เกือบนะไม่ใช่ว่าทั้งหมดนะได้เกือบ ทำไมไม่ถูกถอดออก นะครับ เหรียญต้องมีดีนะครับเหรียญต้องมีดีที่ เราเราท่านท่านพี่ๆอาจจะเห็นหรืออาจจะไม่เห็นนะครับอย่างผมผมก็ไม่เห็นแต่มันจับสังเกต ได้นะว่า มันไม่ใช่นะครับ เมื่อก่อนผมเล่นเหรียญเหรียญหนึ่งนะครับที่ราคาอยู่ประมาณบาทกว่าๆนะครับ อย่างเหรียญ ไอ โอ ที ครับอันนี้ผมต้องขออนุญาตพูดนะเพราะผมถือครับแต่ตอนนี้ผมไม่ได้ถือแล้วนะครับ ทำไมผมทิ้ง ไอ โอ ที แล้ว มันละมาซื้อ แอล ยู เอ็น ซี นะครับ เพราะว่าผมมองแล้วว่า ไอ โอ ที นะครับ ไอ โอ ที ถ้าผมถือไว้ที่หนึ่ง หนึ่งพัน หนึ่งพันบาท นะครับตอนนั้นสมัยนั้นตอนนั้นไม่ต้องสมัยเมื่อเมื่อห้าหกเดือนที่แล้ว ไอ โอ ที มันจะแตะอยู่ที่ประมาณบาทสามสิบตังค์ใช่ไหมครับ แล้วก็บาทสี่สิบตังค์มั้งที่ผมจำไม่ผิดนะครับ แล้วตอนนี้ลงมาเหลือประมาณ สามสิบสตางค์ครับถ้ามองกลับกันนะครับถ้าเกิดว่าผมซื้อ ไอ โอ ที ไว้นะครับ แล้ว ซื้อไว้ที่สามสิบนะครับสมมตินะเดี๋ยวผม ผมขอกดนี้แป๊บนึงครับ ไอ โอ ที นะครับ ที่ผมผมเคยถือไว้นะครับเนี่ยครับ ถ้าผมซื้อที่ หนึ่งพัน ใช่ไหมครับเนี่ย หนึ่งพัน ใช่ไหมครับ แล้วก็ที่ ไอ โอ ที ที่ ศูนย์โอ้ย ขออภัยครับ ศูนย์จุด อ่าตอนนี้สามห้าใช่ไหมครับอ่ะสามห้า นะครับเนี่ย ก็จะได้ประมาณสองพันแปด ไอ โอ ที ใช่ไหมครับอ่ะคัดลอกนะครับ แล้วเราก็มาวางนะครับเอามาวาง แล้วเราไปขายที่หนึ่งบาทจุด สี่สิบห้าอะไรแล้วกันนะครับ เนี่ย คืออันเนี้ยมันเป็นราคาที่ ไอ โอ ที เขาขึ้นนะขึ้นจุดพีคสุดเมื่อเมื่อปีที่เมื่อเมื่อตอนที่ บี ที ซี แตะที่สองล้านนะครับ ซึ่งผมมองว่ากำไรมันน้อยนะครับมันน้อยกับการที่เราลงทุนกับ อ่า lunc หนึ่งพัน นะครับ โดยราคาปัจจุบันเลยนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ สี่สาม ใช่ไหมครับเนี่ย สองแสน ใช่ไหมครับ แล้ว เราก็เอามาตั้งนะครับเอามาตั้ง เอาที่จุดที่ lunc เคยขึ้นนะครับที่เคยขึ้นไปนะครับหลังล่มสลายสูงสุดก็คือ ศูนย์ จุด นะครับ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ที่ผมจำได้ เห็นไหมครับ แต่ดูให้ดีนะครับเท่ากันนะเท่ากันนะราคาใกล้เคียงกันเลยนะสี่หนึ่งนะครับ กับ สี่แปดนะครับตีว่าสี่เท่ากันอ่ะเอาง่ายๆครับ แต่ ราคานี้นะครับเหรียญที่ผมตัดสินใจขายทิ้งนะครับ ไอ โอ ที ก็คือ ราคานี้ตอน บี ที ซี แตะที่สองล้านนะครับ แต่ราคานี้ นะครับ บี ที ซี ยังแตะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสน มั้งถ้าจำไม่ผิดนะประมาณ เจ็ดแสน ได้กำไรเท่านี้ผมก็เลยมองว่า ถือ lunc มันน่ามันน่ามันน่าสนกว่านะครับ แล้วก็สามารถทำกำไรเราได้ มากกว่านะครับแล้วก็ การที่จะถึงตรงนั้นไวกว่านะครับอันนี้มุมมองนะมุมมองมุมมองสำหรับส่วนตัวผมนะแต่ไม่ได้ ก้าวล่วง ผู้ที่ถือเหรียญ ไอ โอ ที นะครับคืออันนั้นของ พี่ๆที่ถือเหรียญ ไอ โอ ที นั้นก็คือเขา เขาก็ศรัทธาในตัวเหรียญนะครับแล้วก็เขาก็เชื่อมั่นนะครับ แต่ผมนะครับผมเป็นสายที่เป็นสายขุด ไม่ค่อยได้เชื่อมั่นอะไรมากนะครับก็มั่นใจว่าเหรียญไหนที่จะทำกำไรให้ผมได้มากกว่า ผมก็จะเลือกเหรียญเหรียญนั้นเท่านั้นนะครับผมจะไม่เลือก เหรียญที่ไม่ทำกำไรนะครับ บางท่านอาจจะมองวิ LUNC จะทำกำไรได้ไงนะครับ ไม่มีใครรู้นะครับว่าจะทำกำไรได้ไง อย่างบางคนบอกอุ๊ย บิตคอยน์นะครับ บิตคอยน์ ตัวผมเองผมไม่เล่นเลยนะ ผมบอกเลยว่า บิตคอยน์ ผมไม่เล่นนะครับ ใครจะบอกว่ามั่นคง ผมก็ไม่เล่นนะครับ อ่ะ สมมติว่าผมมีเงินซื้อ บิตคอยน์ นะครับ ที่ ที่สองหมื่น สองหมื่นนะ ผมมีเงินซื้อ บิตคอยน์ ที่สองหมื่นนะครับ ด้วย บิตคอยน์ ราคาอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่น นะครับ แปดแสนห้าหมื่น ครับ เจ็ดพัน ผมให้ แปดพัน เลย ง่ายดีนะครับ มันจะได้ไม่ต้องคิดเยอะ แปดพัน ราคานี้เลยนะครับ ราคานี้เลย ถือได้วงเงิน สองหมื่น นะครับ ผมได้ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สองสาม บี ที ซี นะครับ อ่า เรามา แล้วเรามาตั้งขาย ลงทุน สองหมื่น ครับ ลงทุน สองหมื่น ตั้งขายที่หนึ่ง อุ้ย ตั้งขายที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสน นะครับ เอาง่ายๆก่อนครับ หนึ่งล้านเจ็ดแสน กำไรสะได้ สามหมื่นเก้า ลงทุน สองหมื่น ได้กำไรประมาณ หมื่นเก้า เกือบเท่าตัว ใช่ไหมครับ ดูให้ดีนะครับ ดูให้ดีว่า สองหมื่น ลงทุน สองหมื่น ขายได้ประมาณ สามหมื่นเก้า เมื่อตอนที่ราคา บี ที ซี แตะที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสน อันนี้ราคากลางที่เขาเคยขึ้น อ่ะ เรามาดูที่ LUNC บ้าง LUNC ลงทุนที่ สองหมื่น เช่นกันนะครับ ราคาซื้ออยู่ที่ ศูนย์สี่สาม เอาราคาปัจจุบันเช่นกัน ผลที่ได้คือ สี่ล้านกว่าเหรียญนะครับ สี่ล้านกว่าเหรียญ คัดแล้วครับ เอามาวาง เอามาวาง ถ้า LUNC ขยับไปที่ สองเหรียญ เราจะได้กำไรประมาณเท่าไหร่ครับ ลงทุน สองหมื่น ขายได้ เก้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับ ได้กำไร หกหมื่น นะครับ หกหมื่น นะครับ กับ หมื่นเก้า ครับ อ่ะ คำบอก โอ้โห มันนานไป สองตังค์นะครับ สองตังค์นานไป เอาเป็น เอ่อไม่ถึงเกือบสตางค์แล้วกัน แปดห้า แปดสิบห้าจากเดิมนะครับจากเดิม สี่สี่นะครับ แล้วเราขึ้นไป ที่แปดห้า กำไรเท่าไหร่ครับลงทุน สองหมื่น ได้กำไร หมื่นเก้า เนี่ยครับ lunc มันน่าสนใจตรงนี้นะครับมันน่าสนใจตรงนี้นะครับ ใครหลายคนอาจจะ ไม่ได้มองตรงจุดนี้นะครับจะมองว่าก็คือเหรียญเหรียญหนึ่งนะครับแค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวขออภัยนะครับขอดื่มน้ำแป๊บ ถ้าน้ำดังไปก็ต้องขออภัย คอแห้งจริงไม่งั้นไอแน่นะครับ ก็ การเปรียบเทียบกับการคืนผลกำไรอะได้มากกว่านะครับ แต่อาจจะมาย้อนแย้งนะครับย้อนแย้งตรงความคิดอีกว่า lunc อาจล่มสลายอาจจะ กลายเป็นศูนย์ ก็อย่างที่ผมพูดนะครับเราต้องยอมรับนะครับว่าความเสี่ยงมันสูงและเราต้องยอมรับ กับความเสี่ยงนั้นให้ได้สิ่งใดที่ยิ่งเสี่ยงสูงผลตอบแทนยิ่งมากขึ้น นะครับ และ สิ่งที่เสี่ยงที่สุดคือกระดานเทรดนะครับที่เราฝากเหรียญไว้ นะครับ มันเสี่ยงทั้งหมดนะครับในหลายปัจจัยไม่ได้เสี่ยงเฉพาะตัวเหรียญนะครับ มันเสี่ยงทั้งหมดนะครับ ก็อย่างที่ผมพูดไว้ว่าไหนๆจะเสี่ยงแล้วขอให้ได้กำไรสูงที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับ ผมก็เลยเลือกถือ lunc เพราะว่าการเสี่ยงที่สูงที่สุด มันก็สามารถที่จะทำกำไรให้เรา ได้มากที่สุดนะครับ แล้วถ้าสมมุติว่าจับพลัดจับผลู lunc นะครับ ขึ้นไปที่ นะครับขึ้นไปที่เกือบสิบสตางค์นะครับแค่เก้า เก้าสตางค์ปาเข้าไปเท่าไหร่ครับสี่แสน ครับ แล้วถ้าเกิดอย่างที่ ผมเคยเกริ่นไว้ว่าสามสิบสตางค์ล่ะ สองหมื่นผมมีเงินหนึ่งล้านสาม เนี่ยครับ หวยจะออกมาไหลแบบนี้นะครับความรู้สึกนะว่ามันจะออกมาไหล แต่ผลตอบแทนสูง นะครับผลตอบแทนสูงทั้งที่เราลงทุนแค่สองหมื่น แต่ถ้าวันที่ขึ้นสามสิบสตางค์เราได้ล้านสามนะครับ แล้วถ้าเกิดขึ้น ห้าสิบสตางค์ สองล้านสาม ซึ่ง บี ที ซี ไม่สามารถทำได้นะครับผมกล้าพูดเลยว่า บี ที ซี ไม่สามารถทำได้ นะครับแต่ บี ที ซี เขามั่นคงไงครับ ยังไงก็เหรียญเขาก็มีมูลค่านะครับ แต่ LUNC เนี่ยเหรียญจะไร้ค่าอะไรก็ได้ครับ ผลตอบแทนเลยสูงนะครับ ไม่มีสิ่งใดได้ได้มาง่ายๆครับ นอกจากว่าเราต้องกล้าที่จะลองกล้าที่จะทำนะครับ ผู้ที่กล้าเท่านั้นจะได้รางวัลตอบแทนนะครับ ผู้ที่ไม่กล้าก็ได้รางวัลเหมือนกัน แต่ได้รางวัลน้อยกว่าครับ แต่เราก็ต้องยอมรับว่าเราเป็นหน่วยกล้าตายครับ ถ้าศึกชนะเราเป็นพระเอก ถ้าศึกเราแพ้ เราก็แค่ถูกทิ้งไว้หลังสนามรบ แต่ศึกนี้ผมคิดว่าไม่แพ้นะครับ ก็ฟังไว้แค่ขำๆนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรจะพูดเยอะนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับว่า การลงทุนอ่ะมันมีความเสี่ยงนะครับ เมื่อจะเสี่ยงแล้วขอให้ได้กำไรมากที่สุดนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ